เป็นสมาชิกของบริษัทที่ขายตรงใช่ไหมเวลาที่เราซื้อสินค้าเขาเรียกว่าส่งเสริมการขาย ได้ส่วนลดตรงนั้นไม่ได้เป็นเงินนะเป็นส่วนลดแต่รู้ไหมว่าส่วนลดตรงนั้นเนี่ยค่ะถือว่าเป็นเงินรายได้ของเรานะ ถ้าคุณรู้ว่าคุณเป็นสมาชิกบริษัทขายตรงแล้วมีการซื้อสินค้า แล้วได้ส่วนลดตรงนั้นสิ้นปีคุณเช็คไปที่บริษัทก่อนนะคะว่าคุณมีเงินรายได้จากเขาไหมเป็นค่าส่งเสริมการขายส่วนลดรางวัลต่างๆส่วนลดตรงนั้นนะถือว่าเป็นเงินรายได้ด้วยที่จะต้องเอามาคำนวณภาษีเวลาที่จะยื่นแบบตรวจสอบตรงนี้ให้ดีเพื่อที่ว่าเราจะได้ยื่นครั้งเดียวจบเพราะมันมีผลเกี่ยวกับภาษีเช่น ถ้าคุณยื่นเงินเดือนเข้ามานะคะแล้วไม่ได้ยื่นส่งเสริมการขายที่เราซื้อสินค้าจากบริษัทขายตรงเราได้ค่าส่งเสริมการขายจากส่วนลดค่าการซื้อสินค้าพวกนั้นอ่ะ คราวนี้ไอ้ตอนที่เรายื่นเงินรายได้ที่มันเป็นเงินเดือนอย่างเดียวอ่ะมันได้คืนภาษีไง มันได้คืนภาษีแต่พอสรรพากรเขาตรวจเจอว่าเฮ้ยมันมีเงินส่งเสริมการขายเพิ่มเข้ามานะคุณไม่ได้ยื่นแบบพอเอาเงินรายได้ที่เป็นค่าส่งเสริมการขายมารวมคำนวณกลายเป็นว่า เรทอัตรามันสูงขึ้นปุ๊บขึ้นมาเนี่ยแทนที่จะได้เงินคืนกลายเป็นว่าคุณ ต้องเสียเงินชำระภาษีเพิ่มขึ้นแล้วมันมีผลอะไรมันมีผลตรงที่ว่าถ้ารู้เร็วภายในระยะเวลาที่ยื่นแบบถึงเดือน วันที่8เมษายนสำหรับการยื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ตนะถ้าคุณรู้เร็วคุณ เอาเงินได้มารวมกันเนี่ยรู้เร็วมันก็คือชำระภาษีไม่มีดอกเบี้ยไงเขาเรียกว่าเงินเพิ่ม แต่ถ้าคุณรู้ช้าหรือเจ้าหน้าที่เขาตรวจแล้วมันเลยกำหนดระยะเวลาการยื่นแบบมาแล้วอะไอ้เงินภาษีที่คุณจะต้องชำระเนี่ยมันจะคูณเงินเพิ่มจากยอดภาษีคูณ 1.5% ต่อเดือนนะ นั่นหมายความว่าถ้าคุณมีภาษีที่ต้องชำระคุณจะต้องเสียเงินเพิ่มด้วยนะคะดังนั้นตรวจสอบเงินรายได้ของตัวเองให้ดีก่อนที่จะยื่นแบบ